สวัสดีครับ พามาชมผักเคลนะครับ ตรงนี้อายุก็ประมาณเกือบปีแล้วนะครับ ประมาณ10 เดือนนะครับ ล็อตนี้เป็นล็อตที่3แล้วนะครับเนี่ย เก็บกินที่โรงเรียนครับ ปลูกในสวนโรงเรียนนะครับ เป็นผักปลอดสารนะครับ ไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ ตอนนี้มันมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่ได้ เพาะเพิ่มต้องนานแล้วนะครับตั้งแต่โควิดเนี่ย เดี๋ยวจะลองเพาะเพิ่มแล้วทำแปลงใหม่ให้เขาอยู่ใหม่นะครับ ไม่รู้วันนี้จะเสร็จไหมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับ ก็จะเป็นผมจะย้ายมาอยู่ ประมาณนี้นะครับ ถึงจะเริ่มลงมือทำ เพราะว่าตรงนี้ไม่ค่อยได้รับแสงนะครับ ผักสลัดมันไม่โตเคลน่าจะพออยู่ได้ครับต้องลองดู นะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อครับว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เสร็จไป2แปลงแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วผมก็เอาเคลมาลงเลยว่ารับน้ำหนักได้ไหม สบายครับโอเคนะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็ แล้วแต่คนนะครับแล้วแต่อะไรอ่ะแล้วแต่ว่าที่เราจะหาได้นะครับ ผมก็ใช้ ขาโต๊ะเก่านะครับเอามายึดกับ ขาโรงเรือนนะครับ ประมาณนี้เอง เดี๋ยวจะดูที่ว่ามันจะ ออกมาสวยขนาดไหนนะครับยังเหลือตรงนี้อีก1แปลงยังไม่เสร็จโอเคครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูพร้อมกันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้2แปลงนี้ก็สวยแล้วครับ เรียบร้อยครับแปลงที่3แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ ก็แปลว่า แปลงนี้ได้3นะครับ3โต๊ะให้3แปลงได้3โต๊ะนะครับปลูก เอาไว้ปลูกผักเคลอย่างเดียวนะครับ ในเคลก็สวยนะครับ ปลอดสารพิษเก็บกินได้บ่อยๆนะครับเรื่อยๆ เดี๋ยวจะมาดูว่าฟาร์มเคลของผมนี่จะได้ เรื่องแค่ไหนนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ปลูกสลัดแล้วไม่ได้นะครับ แสงตอนเช้าไม่มี แต่เคลก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ครับก็มีบ้างนะครับแบบยืดนิดหน่อยครับแต่ยืดแต่ว่า ก็เหมือนอย่างเงี้ยอันนี้ยืดอย่างเงี้ยยืดนะครับอันนั้นไม่ได้ยืดนะอันนั้นมันต้นนานแล้วครับ เกือบ2 ปีแล้ว เหมือนต้นนี้นะฮะ รุ่น2 ปีเหลือแค่4ประมาณ4ต้นนะนี่อีกต้นหนึ่ง นี่อีกต้นหนึ่งแล้วก็ต้นนี้อีกต้นหนึ่ง เกือบ2 ปีแล้วนะครับยังเก็บกินได้นะครับใบยังสวยอยู่ นะครับโอเคครับ มาอัปเดต สวน กันหน่อยนะครับ ดูด้านนี้เลยครับผักสลัดไม่ work เลยครับ ไม่โตนะฮะ แสงเช้าไม่ได้รับดูต้นจะยืดเลื้อยแบบนี้นะครับ ที่ผมไม่ได้ทำเพราะว่าทำวิดีโออ่ะเพราะว่าลอง เนี่ยทดสอบเรื่อยๆลองทดสอบดูมา 3-4 รุ่นแล้วก็ไม่ work ครับก็ไม่เอาละผักสลัดเดี๋ยวจะขึ้นไปปลูกด้านบนดาดฟ้าเตรียมที่ไว้แล้วครับ โอเค แค่นี้ก่อนนะครับแปลงเคลของเรา ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ